โย่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Survival on Raft นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะผมผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูเอ่อแมปกิจกรรมนะครับผมไม่สิมันไม่ใช่แมปเป็นเอ่อเกาะกิจกรรมในช่วงนี้นะผมก็ตอนนี้ในเกมอ่ะมันมันเป็นเอ่อช่วงคริสต์มาสนะครับผมอ่าเห็นเห็นต้นคริสต์มาสด้านบนไหม อ่านี่นะครับผมต้นคริสต์มาสก็ได้มาจากเอ่อเกาะคริสต์มาสนะครับผมเป็นเกาะหิมะนะครับผมซึ่ง วิธีไปเนี่ยมันเราจะต้องใช้ตั๋วจากกิจกรรมนะมันจะแจกทุกวันนะครับผม ซึ่งตั๋วมันจะเป็นเออสีแดงแบบนี้นะครับผมอ่าซึ่งเราสามารถไปเกาะ เกาะคริสต์มาสได้นะครับผมไม่สิเกาะหิมะนะครับผมเกาะคริสต์มาสอะไรอ่ะเดี๋ยวเก็บเออกระสุนปืนไปก่อน โอเค ชึบ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปพาท่านผู้ชมเนี่ยไปสำรวจกันนะครับผมแล้วก็มันเออได้บูปินด้วยนะครับผม อ๋อลืมลืมสมอเรือ โอเคเราต้องคราฟสมอเรือ ชึบ ค่อนข้างเปลืองนะครับผมการคราฟสมอเรือเนี่ย โอเค ไปลุยกันเลย ชึบโอเคผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะหิมะแล้วนะครับผมอ๋อ ก็มีเสียงเพลงด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่านะครับผม ก็สีขาวหมดเลยนะครับผมก็เป็นเกาะหิมะนะครับผมส่วนตรงนู้นเป็นเออหมู่บ้านนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูในหมู่บ้านกันนะครับผม ก็เนื่องจากผมเคยมาแล้วนะครับผมผมก็เออพอรู้บ้างนะ ส่วนอันนี้เป็นของนะครับผมขยะเครื่องปิ้งขนมปัง เก็บแล้วได้เหล็ก ก็ในบ้านนี่เราสามารถสำรวจได้นะครับผม ก็จะมีของให้เราด้วยนะครับ ของเนี่ยมันจะอยู่ในเอ่อถุงเท้านะครับผมเมื่อเราเก็บมาเนี่ยเราก็จะได้พวกทรัพยากรนะได้พวกเอ่อใบไม้นะครับผมผ้าแล้วก็เหล็กแล้วก็ไม้นะครับผมแล้วก็ให้สังเกตที่โต๊ะด้วยนะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยมันจะมีกุญแจนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้เปิดห้องใต้ดิน บนบ้านหลังนู้นนะครับผม โอเคมีอยู่ทั้งหมดสี่หลังนะครับผมสำหรับบ้าน ชึบ แล้วก็จะมีกล่อง ของขวัญอยู่ตรงนู้นอีกนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังนี้ก่อนนะ ทำไมวิ่งไม่ได้เนี่ย น้ำก็หิวกินแครอทก่อนแล้วกัน ชึบอ่านี่ครับผมกุญแจซึ่งมันจะ มันไม่ได้ฟิกอยู่บ้านนี้นะบางทีมันก็ไปอยู่บ้านหลังนู้นหรือบ้านหลังนู้นมั่งนะครับผมก็หากันดีๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค เมื่อเรามีกุญแจแล้วเนี่ยเราจะ เราจะสามารถเข้าไปในห้องใต้ดินได้นะครับผม ชึบ โอเค เก็บถุงเท้าก่อน โอเค แล้วก็มาห้องใต้ดินครับผม ชึบ ในห้องใต้ดินก็จะมีกล่องนะครับ แล้วก็จะมีปริศนา ก็เรียงตามตัวเลขเลยครับ หนึ่ง อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ ต้องเอาไว้ตรงนี้ จึ๊บ โอ้ ง่ายๆครับผม อ่า นี่ครับผม เราได้บูปินมาแล้วนะครับผม แล้วก็ได้แบตเตอรี่มาด้วยนะ โอ้ จัดว่าแจ่มครับผม โอเค กินไม่ได้ เก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าบูปินอันนี้เนี่ยจะเป็นบูปินอะไรนะครับผม จึ๊บ ว้า ได้เป็นของกิจกรรมนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อ น่าจะอยู่ในอันนี้นะครับผม แต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับผม เราจะต้องกลับไปที่แพของเราก่อนนะ ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผม มัน มันวิ่งไม่ได้นะ โอเค เก็บ จึ๊บ อ่า ได้ขวดน้ำมาด้วยนะครับผม อ๋อ ไม่ได้ใบไม้นะผม นี่ไม่ได้ใบไม้ อ่า ได้อาหารกระป๋องมาด้วยนะครับ โอเค กินน้ำสักขวดหนึ่ง ชิป เอาไปรวมกัน โอเค โอเคครับ ก็ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม สำหรับเกาะหิมะนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่แพกันนะ แล้วก็จะลองไปสร้าง เอ่อ ไอที่ปลดล็อกมาใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับไปที่แพกันเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงแพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันปลดล็อกอะไรให้เรานะครับผม สำหรับบูปินที่ได้มาจากเกาะหิมะนะครับผม ก็ไปที่ค้อนนะครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ อ่า เป็นอันนี้นะครับผม ก็ครับ ก็ใช้เออใบไม้สิบ ไม้ห้า กาวสิบห้า แล้วก็ผ้าอีกสิบนะครับผม ตอนนี้กาวรู้สึกว่าจะมีอยู่เท่าไหร่ โอเค มีกาวอยู่สิบนะครับผม ขาดอีกห้าอัน ตอนนี้ใบไม้ <laughs> ใบไม้ไม่พอนะครับผม เดี๋ยวขอฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวกลับมาเจอกันหน่อยแป๊บเดียว โอเคครับผม ตอนนี้ผมเก็บกาวครบแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาคราฟกันดูเลยนะครับผม ชึบ น่าจะติดตรงกำแพงนะครับผม ก็เดี๋ยวติด เออไว้ตรงไหนดี <laughs> ด้านล่างโอเคไหม ดูก่อนติดไว้ตรงไหนดีเนาะ อืม ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ปั๊บ ว้า ก็เป็นเอ่อของตกแต่งนะครับผม ในช่วงเอ่อคริสต์มาสนะครับผม ถึงแม้ <laughs> ถึงแม้มันจะผ่านมาแล้วนะครับผม แต่ว่ากิจไม่สิ เกมมันเพิ่งอัปเดตนะ ก็อัปเดตมาหลายวันแล้วแหละ เออ แต่ว่าผมเพิ่งมาอัดนะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้บัตรไปเกาะของเราเนี่ยยังเหลืออีกสองใบนะครับผม ซึ่งแบตเตอรี่สำรองเนี่ยเราก็มีอยู่อีกสองอันนะครับผม ซึ่งอันแรกเนี่ยเราได้มาจากเกาะหิมะนะครับผม ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมซื้อมาจากพ่อค้านะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมคือแบตมันหมดแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดีนะ จะโยนทิ้งก็เสียดายนะครับผม น่าจะมีประโยชน์ใน เอ่อภายหน้านะครับผม เนี่ยเห็นไหมแบตมันหมดนะครับผม ก็มีคนบอกว่านะผมมันเอาไว้ชาร์จในเออนี่ได้นะ เนี่ยไว้ชาร์จกับเสาล่อฟ้าได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าชาร์จยังไงนะ หรือว่าอาจจะต้องรอให้ฟ้ามันผ่าก่อนนะ โอเค ก็หนึ่งแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยมันเออจะ ได้บัตรมาทั้งหมดสามใบนะครับผม ก็ผมมีอยู่อีกสองอันใช่ไหม ก็จะได้ทั้งหมดหกใบนะครับผม รวมกับอันนี้ก็ สองใบ ก็เป็นแปดฉลามมาเยอะ อืม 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 รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะมีทั้งหมดแปดใบนะผมก็ไปได้ทั้งหมดแปดเกาะเลยนะครับผมอ๋อแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีอยู่ทั้งหมดกี่เกาะกันแน่นะครับผม แล้วก็มีคนเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าบูปินเนี่ยหาจากไหน แล้วก็ เอ่อจะปลดล็อกเครื่องค้นหาเกาะยังไงนะครับผม ซึ่ง เออผมมีรูปขึ้นให้ดูนะสำหรับบูปินเอ่อปลดล็อกอันนี้เนี่ยมันซื้อได้จากพ่อค้านะครับผม ส่วนไม่แน่ใจว่ามันหาได้จากที่อื่นหรือเปล่านะครับผม ส่วน ไอเกาะหิมะเนี่ยไม่รู้ว่ามันมี drop หรือเปล่านะครับผม อ่านี่ไงครับผมพ่อค้ากำลังมาอีกยี่สิบวินะครับผม เดี๋ยวลองเออรอให้ดูนะครับผมว่ามันมีบูปินอะไรมาขายหรือเปล่านะครับผม โอเครอไปก่อนอีกสิบวินะครับ โอเครู้สึกหิวน้ำ หิวน้ำมากเลย เดี๋ยวกินน้ำก่อน น้ำนี่มีค่อนข้างเยอะนะครับผม เพราะว่าผม เออเวลามีเครื่องบินมาหรือว่าเรือ เรือขนสินค้ามาเนี่ยผมก็ยิงพลุนะครับผมมันก็จะให้น้ำมา แต่ว่าผมก็ไม่ได้กินเลยนะ ผมกินพวก ผักนะครับผม เพราะว่ามันกินแล้วมันจะได้น้ำด้วยนะ โอเคนั่นไงมาแล้ว โอเคเล็งไปด้านหน้านะผม โอเคกวักมือมา อ่ะ กวักได้ไหม อ๋อมาแล้วใช่ไหม อ๋อนี่ <laughs> ยังไม่ได้กวักนี่หว่าเออ โอเค เดี๋ยวดูกันนะผมว่ามันมีบูปินอะไรมาขายหรือเปล่า ชึบ เชื่อโอเคอ่ะมีบูปินมาขายนะครับผมอ่านี่ไง ไม่ต้องเอารูปขึ้นเลย อันนี้ผมที่จะเป็นเออบูปินสำหรับปลดล็อกเครื่อง เครื่องค้นหาเกาะนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะผม อันนี้เลยนะผมดูชื่อเลยนะผมบูปิน Island Scan ใช่ป่ะ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แล้วก็อ่านี่มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมสองร้อยอ่าซื้อมาเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นเออส่วนประกอบสำหรับ craft นะครับผม craft เครื่องค้นหาเกาะนะครับผม อันนี้เมล็ดฟักทองเอาด้วย ตังเหลือเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ตังเหลืออยู่ ดูตรงไหนว่าลืมไปแล้ว โอเค ตอนนี้ตังเหลืออยู่ สองพันสามร้อย ก็ได้อยู่นะ ส่วนมีของอะไรราคาขึ้นมั่ง มีไม้ มีปากกาแล้วก็ผ้า ผ้านี่เรามีแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผ้ามาขายก่อน ชึบว้ามีหลายกองเลย ขายให้หมดเลยครับผม เดี๋ยวเราค่อยเอ่อฟาร์มมาใหม่ได้นะ สำหรับผ้ากับเหล็กเนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่เพิ่มราคาให้แต่ว่าก็ขายได้แพงอยู่นะ เอ้าไม่ไม่ใช่ผ้าอันนี้นี่หว่า ตกมันผ้าไหนกันแน่วะ หรือว่าอันนี้เราต้องคราฟเอา เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ ไม่รู้ช่างมันแล้วกันนะผม ก็สำหรับผ้านี้เนี่ยถ้าเราขายเนี่ยเราจะได้สองร้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าช่วงราคาขึ้นเนี่ยมันจะได้สองร้อยห้าสิบนะครับผม ถึงแม้ราคามันจะไม่เพิ่มเนี่ยแต่ก็ขายได้ดีอยู่นะ เนี่ยได้สามกองได้มาหกร้อยนะครับผม เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็อาจจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็แค่เออพาไปดูเกาะหิมะนะครับผม ซึ่งเป็นเกาะกิจกรรมที่มาใหม่นะ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย